ฮึบ
เชเจ้าจะไปไหนก็ไปเลย ข้าให้เจ้าไปเล่นสนุกได้ตามใจชอบเลย โอ้มาแล้วเหรอ
นึกว่าจะปอดแหกแล้วหนีไปแล้วซะอีก จะนั่งมัวอยู่ทำไมอาชูรา หรือแกไม่กล้าลงมาสู้กับฉันล่ะ แกคิดว่าแกจะรอดจากเงื้อมือฉันได้เหรอ มาใกล้ขนาดนี้อยากกลายเป็นขี้เถ้าใช่ไหม
นี่เจ้าเด็กน้อย อาจารย์แกไม่ได้สอนหรอว่าห้ามพลาดระหว่างสู้นะ
เฮ้ยก็ไม่เห็นเจ็บเลยนี่หว่า
นี่ก็แค่น้ำน้ำนะ เจ้าเด็กเมื่อวานซืน
เฮ้ย
โอ้ย เจ็บจังเลย
แกก็พลาดเหมือนกันนั่นแหละ อย่ามาทำเป็นสำออย อาชูรา
ฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวแล้ว อย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลย ซะที่ไหนกันล่ะ นี่ซาเฟีย แกคิดว่าแกสู้ฉันได้จริงๆเหรอ
นี่มันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้นแหละ
การต่อสู้รอบนี้ เครื่องฉันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วสิ หวังว่าแกทำให้ฉันสนุกได้นะ
มาทำให้ฉันเห็นหน่อยสิ อย่าทำให้ฉันต้องผิดหวังนะอาชูรา เรามาสนุกกันเลยดีไหม
เรามาสนุกกันเลยดีกว่า ข้าแนะนำว่าให้เจ้าหลบนะ เจ้าเด็กน้อย
แกจงใจให้มันไม่โดนนี่หว่า ฮึบ
เจ้าเด็กน้อยซาเฟีย ชักช้าจังเลยนะ
มันอยู่ไหนแล้ววะ ตอนแรกฉันเห็นว่ามันอยู่นี่นี่นา เฮ้ยคงหนีไปอีกแล้วสินะ
อยู่นี่
มองไปทางไหนของแกไม่ทราบ
แหม่แหม่แหม่ขอชื่นชมนะเนี่ยทำให้ฉันสนุกได้ขนาดนี้เนี่ย
ฮะ
เจ้าเด็กน้อยซาเฟีย นี่มันก็แค่น้ำจิ้มเท่านั้น อย่าตายซะละกลางอาณาเขต
โอ้ย แม่งซัดกูมาอีกแล้ว ผมเสียทรงหมด ฮะ นี่มันอะไรวะเนี่ย เวรแล้วไง
เอาละมาถึงแล้ว งานนี้น่าจะง่ายหน่อยเพราะพวกตระกูลเงามันเหลือกันไม่กี่คนแล้วนะ เอ้ยท่านอาชูล่าผมเอาพลังจากพวกนี้เนี่ยนะ เป็นตระกูลที่บริหารก็ไม่ค่อยดี แถมทำให้คนทั้งเมืองเกลียดอีก ท่านคิดยังไงเนี่ย ก็ใช่ถึงจะพูดไปอย่างนั้น มันก็มีอยู่บางคนนะที่ทำตัวดี ฉันคงว่าตระกูลเงาหมดไม่ได้ หึเจ้าหนู ใครเอาแกมาไว้ที่นี่ล่ะเนี่ย เออเหมือนที่นี่มันจะมีห้องลับด้วยนี่นา ตรงนี้ไง แม่แหม ดูซิว่าเราเจออะไร ถึงตอนแรกจะไม่ได้คิดก็เถอะว่าพวกมันมีห้องลับใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ช่างเถอะ
ช่วยอย่าเร่งกันได้ไหมเจ้าแมว อยู่เฉยๆน่ะ แกอยู่ปราสาทที่นี่ก็ดีแค่ไหนแล้ว ได้
แม่พวกตระกูลเงานี่ประสาทสัมผัสช้าจังนะ ไม่รู้ตัวว่าฉันเข้ามาแล้วเนี่ย งั้นก็เริ่มจากการทำให้สลบก่อนแล้วค่อยดูดพลังแล้วกันนะ
กลับมากันแล้วเหรอ หายหัวกันไปนานจังนะ ฮะ ฉันว่าฉันไม่ได้คิดไปเองนะ
สวัสดีและราตรีสวัสดิ์
ไอ้เวน แกกล้ามากนะที่กล้าบุกเข้ามาในปราสาทนี้ อืม แต่ดูจากน้ำหน้าอย่างแกน่าจะไม่เก่งหรอกมั้ง
พวกตระกูลเงามันบ่นอย่างนี้กันทุกคนหรือเปล่าวะเนี่ย
และช่วยอย่ายุ่งกับเจ้าแมวนั้นได้ไหม
แต่แมวไปหลบตรงนู้นตรงนี้มันอันตราย
ไอ้โรคจิต
โอเคงั้นต่อเลยแล้วกัน พวกตระกูลเงามีฝีมือแค่นี้เองเหรอเนี่ย งั้นตาฉันบ้างแหละ อะไรอะไรเนี่ยโดนไปแค่นั้นถึงขั้นล้มแล้วทำไมอ่อนแอจังล่ะแกเนี่ย ตระกูลเงาของพวกแกมีดีแค่อำนาจหรือไง งั้นถ้าความแข็งแกร่งของพวกแกมีแค่เท่านี้จริงๆเนี่ยมันก็จะได้ง่ายหน่อย ส่วนชีวิตของแก เอาละเอาละงั้นก็ราตรีสวัสดิ์อีกครั้ง
มาทันพอดี ว่าแล้วรู้สึกแปลกๆ โอ้นี่อย่างแกมาทำอะไรที่นี่นะ ฉันให้โอกาสแกถอยนะเพราะตอนนี้แกเสียเปรียบอยู่ แล้วก็ให้แกถอยห่างจากยายป้านั่นด้วย ไม่งั้นแขนแกได้ขาดอีกข้างหนึ่งแน่
เหมือนจะมีบางเรื่องที่แกคิดผิดไปนะไอ้นกฟ้า อย่างแรกฉันไม่ใช่โอนี้ปกติ อย่างที่สองฉันเป็นอมตะว่ะ ทำกันซะขนาดนี้สงสัยต้องโดนสักหน่อย งั้นเก็บดาบก่อนดีกว่า สำหรับแกมือเปล่าก็คงพอ น่าสนใจดีนี่ถึงขั้นทำฉันหน้ากากแตกได้ ฉันอยากทราบนามของนาย นายชื่อว่าอะไร
แกเมายาที่ไอ้เจ้า Noah มันขายหรือเปล่าเนี่ยไงอยู่ดีๆมาถามชื่อฉันเนี่ย
ฉันล้อเล่นหน้า มันจะมีโง่ตัวไหนไปบอกชื่อศัตรูระหว่างต่อสู้กันล่ะ ที่อยู่ตรงพื้นนั่น ถ้าไม่ปืนวัสดุคุ้นๆจัง
พับผ่าสิเว้ย แกเป็นถึงขั้นโอนี้เลยนะ ไหนอยู่ดีๆมาเล่นลูกไม้แบบนี้กันวะ ถ้ากล้าจริงๆก็เข้ามาหาฉันตรงๆเลยสิ อีกเวรเอ้ย
อะไรนี่แกคิดใช้มีดนี่ทำอะไรเนี่ย
ฟันแกนะสิ
คิดตื้นไปเลยนะ แต่ช่างเรื่องนั้นก่อนแกน่ะลงมาก่อน เอาแหละตัวเกะกะก็หมดแล้วไปดูดพลังจากยายนั่นก่อนเลยแล้วกัน ท่านอาชูล่าบอกแค่ว่าให้ไปขโมยพลังจากเด็กพลังดำแต่ไม่ได้บอกว่าขโมยเท่าไหร่นี่ งั้นเอามาพอประมาณแล้วกัน ฉันอยากเห็นพวกนี้มีชีวิตที่น่าสมเพชอยู่ ฉันก็ไม่ได้โหดร้ายเหมือนท่านอาชูล่าหรอกนะ เอาละต่อไปก็ตายเจ้านกฟ้า ไหนๆดูสิ หืมรู้สึกแปลกๆบรรยากาศแบบนี้
ไม่ได้
เหมือนฉันจะเคยเจอมาก่อน
จริงๆซะด้วย
เอาจริงดิพวกชาโด
นี่ แกนี่หว่า
เป็นแค่คนตายที่ไม่มีกายหยาบแท้ๆแต่มายุ่งเรื่องของคนเป็นทำไม ไอ้พวกนรกเอ้ย
ฉัน ขอแนะนำให้แกอย่ายุ่งกับเจ้าเด็กนั่นดีกว่า เจ้านั่นคือเหยื่อของพวกเราไม่ใช่เจ้า
ช่วยไม่ได้งานนี้ฉันขอใจเด็กคนนี้ก่อนแล้วกัน
แกแต่ต้องเจ้าเด็กนั่นแกทรมานยิ่งกว่าตาย
อะไรกันวะไอ้นกฟ้าตัวนั้นมันไปทำอะไรให้พวกชาโดถึงอาฆาตขนาดนั้นวะนั่น เป็นเด็กที่น่าสนใจฮะ เหมือนดวงจันทร์ใกล้ตกแล้วฮะสงสัยต้องรีบกลับแล้วแหละ
ฮะ ที่นี่มัน นี่แก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เขตแดนของข้า แม้ขนาดเป็นลูกชายของราชาจอมหลอกลวงนั่น ที่โกหกว่าตัวเองเก่งนักเก่งหนา
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะเอ่ยชื่อนั้น
อยากรู้ไหมว่าตอนนี้เป็นยังไงลองเดาดูสิ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ฉันบอกให้แกหุบปากไง ฉันเริ่มสุดจะทนกับแกแล้วนะอาชูล่า
ตอนนี้คงเป็นเถ้าธุลีไปแล้วแหละ ขนาดลุมฆ่าผู้นี้ก็แปลว่าโคตรอ่อนแอเลยสิ
เฮ้ย
ก็แปลว่าลูกชายก็คงอ่อนแอเท่ากับพ่อแกไม่มีผิดเลยนะ
หุบปาก
น่าเสียดายจังเลยนะ มีเด็กที่ไม่อยากฟังเรื่องของพ่อตัวเองด้วยนะ น่าขันจริง
ไอ้หุบปาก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 ฉันบอกให้แกหุบปากไง ไปตายซะ เฮ้ย เฮ้ย อ้า ไปตายซะอาชูล่า
ขอบคุณนะ
อ๋อ
ในที่สุดในที่สุด ฉันก็ได้วิญญาณอีกดวงหนึ่งคืนมาแล้ว ต้องขอบคุณแกจริงๆนะซัฟเฟีย เอาล่ะจงออกมาอาวุธของข้า ถึงเวลาให้รางวัลกับคนที่อุตส่าห์เอาของมาให้ฉันแล้วสินะ เอาละเอาละฉันก็สนุกมามากพอแล้ว ถึงเวลาตายของแกแล้วล่ะ
หึ กล้ามากนะที่มาสู้ที่เมืองข้า
จากแสงแห่งทุกสรรพสิ่งสู่ความมืดมิดที่ไม่มีวันหวนคืน แสงสว่างก็ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่ง จะชำระล้างทุกวิญญาณ เสียงกรีดร้องสิ้นสุดลง ในสายลมแห่งการอยู่รอด ไม่มีสิ่งใดจะรอดพ้นจากแรงหมุนวนอันทรงพลัง ทุกสรรพสิ่งจะกลายเป็นผุยผงพร้อมกับการเกิดใหม่ในวัฏจักรแห่งการอยู่รอด
บ่นพึมพำอะไรของเจ้า
ข้าไปก่อนดีกว่าข้าได้ของที่ข้าต้องการคืนมาแล้วน่ะเจอกันแล้วกันนะฟาเรส เฮ้นั่นมันพลังอะไรกันน่ะ
ถ้าได้ของแล้วก็รีบไสหัวจากเมืองข้าซะ
หลบไปฟาเลส
เฮ้ย เดี๋ยว
เอซิด
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแม่ล่าอาชูล่า ถ้าที่รู้ว่าพลังยังมาไม่ครบ ยังจะไปเสือกสู้อีกนะอีดอก มึงนี่นะจริงๆเลย ไอ้โง
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกข้าไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้น
่
แต่ก็นะ ขอบคุณแล้วกันนะเลซี่
ว้าวว้าว เป็นการแสดงที่สนุกมากเลย แต่ทำไมซูต้องไปช่วยคนแบบมันด้วยวะ
โอ้ยทำไมอาชูล่ามันไม่ตายห่าวะ
พลังนี้เหมือนฉีกมิติและวิญญาณเลย น่าสนใจ
ความเสียหายในการเล่นรอบนี้ เยอะจังเลยแฮะ
จบแล้วจ้า บ๊ายบาย